ถามว่าการพระราชทานพรปีใหม่ เกิดขึ้นในเวลาอะไร
ในเวลาอะไร
3 ทุ่ม
3 ทุ่มครับ
2 เที่ยง
เที่ยงคืนครับ
3 2 ทุ่ม
อ่ะ
เป็นต้นไป
ก่อนกว่านั้นอีกนะฮะ
นะครับ
อ่ะคุณหมีถ้าพร้อมแล้วครับ30 วินาทีจับเวลาเลยไหม
เวลาเลยครับ
เจอครับ
ขอตอบ ครับอ้าวตอบเลยครับ
ตอบไปเลยครับ
20 นาฬิกาตอบไปแล้วครับ20 นาฬิกา
20 นาฬิกานะครับ
ได้เลย ตอบแล้วครับขอตอบแล้วครับ
เป็นคำตอบที่
โอเคครับขอบคุณครับ เอาละฮะ
อ้าวถูกต้องนะคะใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับเฉลยครับ
เรียบร้อยเฉลยแล้ว
นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากพระราชทานพรปีใหม่นะครับร9จะ พระราชทานพรปีใหม่ที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐานวังไกลกังวล โรงพยาบาลศิริราชนะครับ
นะครับซึ่ง